ห้า ดารานักแสดงชายรั้วจุฬาจะมีใครบ้างมาดูกันเลยครับ เปิดด้วยหนุ่มเตตะวันเลยนะครับสำหรับหนุ่มเตตะวันเนี่ยสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิตจากคณะเศรษฐศาสตร์ และที่สำคัญเลยนะครับหนุ่มเตตะวันเนี่ยยังเป็นจุฬาคทากรรุ่นที่ห้า ในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ หกสิบแปด อีกด้วยมาต่อกันที่หนุ่มสุดหล่อผิวพรรณดีนะครับนิวฐิติภูมิ ซึ่งหนุ่มนิวเนี่ยสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโทครับ โดยปริญญาตรีนะครับสำเร็จการศึกษาจากสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ และในส่วนของปริญญาโทนะครับสำเร็จการศึกษาจากสาขาวิชาบริหารธุรกิจ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนั่นเองครับเรามาต่อกันที่หนุ่มหล่อท่านต่อไปกันเลยนะครับ กับหนุ่มมิกซ์สหภาพนั่นเองครับสำหรับหนุ่มมิกซิลนะครับหนุ่มสุดหล่อน่ารักหน้าตาจิ้มลิ้มแสนซนเป็นกันเองคนนี้นะครับได้ศึกษาจากคณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองครับหนุ่มสุดหล่อท่านต่อไปกันเลยนะครับกับหนุ่มน้อยภูวินตั้งศักดิ์ยืน คือหนุ่มคนนี้เนี่ยสอบเทียบเข้ามหาลัยตอนอายุ สิบเจ็ด เอาปริญญาตรีนะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์หลักสูตรนานาชาติ เรียกได้ว่าเก่งมากๆเลยเรามาปิดท้ายกันที่หนุ่มอินสาลินนะครับหนุ่มจุฬาคิวบอย จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภาคอินเตอร์ โดยหนุ่มอินนะครับหน้าดิสนีย์หุ่นมาเวลมาก แถมหล่อแบบไม่มีรูขุมขนเลย